ອອກຖະແຫຼງການຈາກເມືອງທິບ.
ສຳບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍຢູ່ກັບຂ້ານ້ອຍ Aphirak ເມືອງໂຄດ สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม รหัส 092 นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันที่ประเทศลาวนะครับ โอเค และสถานที่ท่องเที่ยวของเราวันนี้เราจะพาไปก็คือคาสิโนมาเก๊า มาเก๊า 888 อ่ะ ไม่ใช่ละ โอเค บ่อนคาสิโนที่ประเทศลาวนะครับ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวรรค์เวกัสนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าบ่อนการพนันที่นี่เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับที่ประเทศเขานะครับ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนหันมาเล่นการพนันนะครับ แต่ความรู้สึกผมเนี่ยส่วนตัวแล้วก็คือผมเคยได้ไปเที่ยวที่นี่ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่เล่นการพนันนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นบ่อนนะฮะ แต่มันเหมือนเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง คือเป็นโลกของเกมนะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ไม่แปลกใจเลยนะครับผม ถ้าคุณจะเข้าไปแล้วหลงใหลแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันนะครับ เพราะว่าคนที่เข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะครับ บางคนเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ยอมกลับบ้านนะครับ หมดตัวก็มีนะครับผม ส่วนการเดินทางที่ผมจะเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ใช่ครับ ผมจะขี่ม้าไป <laughs> ล้อเล่นครับ การเดินทางที่ผมเลือกวันนี้คือสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับผม ค่าตั๋วเครื่องบินจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ แล้วแต่เทศกาลนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าผมไปผมก็จะนั่งรถไปที่จังหวัดมุกดาหารบ้านของผมนะครับ แล้วก็นั่งรถตู้ข้ามสะพานไปที่คาสิโนเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีบริการรถตู้เนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับผม แค่มีบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับผม ส่วนคนที่มีวีซ่าหรือว่าพาสปอร์ตอยู่แล้วก็คือไปได้เลยครับ โอเค ส่วนโรงแรมที่ผมจะไปพักนะครับ ก็คือที่นี่เลยครับ ใช่แล้วครับ คือ Casino and Hotel นั่นแหละครับ ก็คือที่เนี่ยเขาจะมีบริการโรงแรมระดับ 5 ดาว ไว้ให้นักท่องเที่ยวพักสำหรับคนที่มาเล่นการพนันที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับผม ส่วนผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้เข้าไปพักที่นี่นะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ เพราะว่าโรงแรมระดับ 5 ดาว แล้วก็เซอร์วิสการบริการต่างๆ คือโอเคเลย ส่วนลิฟต์ของเขาเนี่ยเป็นลิฟต์กระจกนะครับ เวลาเราขึ้นไปเนี่ย เราสามารถมองไปรอบๆ สามารถเห็นคนที่เล่นการพนันได้ทั่วทั้งโดม หรือว่าทั่วทั้งห้องนั้นเลยนะฮะ ห้องใหญ่มากๆ นะครับผม ส่วนราคาของห้องพักจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆ นะครับ ถึง 7-8,000 ได้นะครับ ตอนที่ผมไปพักเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ เงินสดนะครับผมเพราะว่าผมใช้ point ที่ได้จากการเล่นเกมเนี่ยไปแลกกับห้องพักหนึ่งห้องนะครับ เข้าใจใช่ไหมฮะมันสามารถแลกเป็นห้องพักได้นะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับ โอเคครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่ประเทศลาวเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับขนบธรรมเนียมและก็วัฒนธรรมของประเทศลาวก่อนนะครับ จะได้ปฏิบัติถูกต้องนะครับ เวลาไปเที่ยวนะฮะ ก็คือจากที่ผม สัมผัสมาเองเนี่ย คนลาวเป็นคนน่ารักนะครับ เขาดู friendly และก็จริงใจนะครับผม ดู innocent ฮะ ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร เพราะว่า เขาเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร รักนวลสงวนตัวมั้งก็ไม่อนุญาตให้คนแปลกหน้าเลยแตะเนื้อต้องตัวนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ เขาจะเคร่งเรื่อง ผู้อาวุโสกว่านะครับ เขาจะให้เกียรติผู้อาวุโสกว่านะครับ ก็คืออายุเยอะกว่านั่นเองนะฮะ ก็ อีกเรื่องก็คือห้ามสัมผัสหัวคนอื่นนะครับ เพราะว่า เขาถือเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าถือว่าหัวเนี่ยเป็นของสูงที่สุดของประเทศลาวนะครับ แล้วก็ ห้ามถ่ายรูปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ที่ประเทศลาวนะครับเขาก็ถืออีกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ผมป้องกันการโดนแอบถ่ายนะครับ สำหรับเรื่องอาหารนะครับ ผมคนลาวนะครับจะ ไม่นิยมกินข้าวเที่ยงที่ทำงานหรือว่าที่ออฟฟิศนะครับเขาจะนิยมกลับไปกินกับครอบครัวที่บ้านนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับสำคัญมากก็คือ แขกที่มาเยี่ยมหรือว่ามา บ้านนะครับ ผมเวลา เจ้าของบ้านทำกับข้าวให้กินเนี่ย เราห้ามกินหมดนะครับ ผมเพราะเป็นการเสียมารยาทนะครับ จะทำให้เจ้าของบ้านรู้สึกว่าฉันทำกับข้าวไว้ไม่พอรับแขกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะทุกคนที่ไปครับต้องเวลากินแล้วก็ต้องเหลือไว้ด้วยนะครับผม โอเคมาถึงกันที่ค่าเงินบาทของประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวเนี่ยใช้ค่าเงินบาทเป็นกีบนะครับ กีบก็คือถ้าแปลเป็นเงินไทยก็คือ 1,000 กีบเท่ากับ 4 บาทไทยนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยได้ไปเที่ยวที่นั่นก็คือ ประเทศลาวเขา ไม่ค่อยใช้เงินกีบกันนะที่ประเทศเขาอ่ะส่วนมากเขาใช้เงินไทย ใช่ เขาใช้เงินไทยจะเป็นส่วนมาก โดยเฉพาะที่คาสิโนที่ผมไปเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจากการแลกเงินหรือว่าการจับจ่ายใช้จ่ายในนั้น ก็คือจะเป็นเงินไทยทั้งหมดเลย แต่เขาก็น่าจะมีเงินหลายประเทศนะ เพราะว่ามันก็มีหลายประเทศที่เข้ามาเล่น หรือเปล่าก็ไม่รู้โอเค แต่ ส่วนภาษาที่เขาใช้นะครับผมจะเป็นภาษาลาวซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะ คล้ายๆกับภาษาอีสานของประเทศเรานะครับผมใช่คล้ายๆกับภาษาอีสานเลย แต่ก็จะมีชุมชนบางกลุ่มนะครับ คนบางกลุ่มที่เขาเก่งภาษาอังกฤษ ก็คือพูดภาษาอังกฤษเลยก็มีนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือใช้ได้การเดินทางของเขานะครับ ที่ผมไปก็ส่วนมากจะใช้เป็น รถบัสนะครับ ก็มีสามล้อด้วยก็มีนะครับ แล้วก็มีรถบัสแล้วก็มีแท็กซี่นะครับ แต่ราคาก็จะสูงหน่อย ผมก็จะใช้เป็นรถบัสนะครับ เป็นมินิบัสเล็ก ๆ แล้วก็ ไม่รู้ดิก็ สะดวก ก็สั่งให้เขาไปส่งเขาก็ไป โอเค แต่ก็ เมืองลาวก็ คล้ายๆประเทศไทยนะครับ แต่หลาย ๆ อย่างก็อาจจะยังไม่ เท่าประเทศไทยก็จะเป็นคล้ายๆชุมชนชนบทส่วนมากนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะไปเที่ยวที่สวรรค์เวกัสนะครับผมแนะนำให้ พกเงินไปเยอะ ๆ นะครับ แล้วก็พกสติไปด้วยนะครับผม ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนอกจาก ที่นี่นะครับผมใครที่สนใจอยากจะไปที่พระธาตุอีฮังนะครับ ขึ้นรูปเลยครับตรงนี้ครับ หรือจะเป็นปราสาทหินเรือนเก่านะครับ ตรงนี้นะครับผมก็สามารถไปได้นะครับ อยู่ละแวกใกล้ ๆ กันเลยครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย